Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผมเกย์ระบบแบบ Anime Ranger X หรือว่า เอ ไอ กันเลยแล้วนะซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ ในอัปเดตตัวนี้นะผมก็จะเป็นจากตัวหอนะ โอเค ไปดูวิธีหากันเลย ไป let's go โอเคนะครับ วิธีหาของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ หอชั้นที่ห้าสิบนะ ชั้นที่ห้าสิบนะครับ นี่นะตัวนี้นะครับผมก็เล่นได้ถึงห้าสิบนะ มันก็จะได้ตัวละครประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูความสามารถแล้วก็ตัวละครเลยดีกว่า โอเค ทีนี้มาดู passive กันเลยดีกว่านะคนดูนะ มานะครับผม passive โอ้โห passive ยาวนะ ตัวนี้ผมบอกเลย ผมจะตั้งใจอ่านให้ทุกคนฟังละกันนะครับแหมมีกระดูกลิ้นด้วยกูเนี่ย เออกระดูกลิ้นนะ อ่ะผมจะตั้งใจอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ อันหนึ่งนะคนดู อันหนึ่งนะ โอเคมาครับคนดู เมื่อกี้เราไปจัดการอะไรมาแป๊บเดียวนะครับผมนี่ มาครับมาดู passive แรกเลยนะครับผม ถ้าทางถ้า skill ติดตัวนะผม การเปลี่ยนแปลงทุกๆสิบห้าวิจะสลับร่างการหาก ถ้าค่าเริ่มต้นนะฮะความเสียหายของจุดๆๆจะถูกปิดให้ใช้ความสามารถได้ใช้งานในขณะที่อยู่ในสถานะแสงแต่ความสามารถนั้นจะถูกโจมตีหลักเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็น อย่างมากนะผมโอ้อย่างมากเลยเหรออย่างมากไอ้ยะ อย่างมากนะครับ อะไรลงมาด้านล่างหน่อย นะครับผมมาต่อเลย ตอนนี้ผมต้องตั้งใจอ่านให้ฟังหน่อยนะครับพาสแต่ว่าสิบตัวนี้มันก็ยาวอย่างนะผมหนึ่งร้อย ชี้ไปหาหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ พลังของโจมตีหลักนะผม อ่านะการโจมตีหลักการจะถูกปิดให้ใช้ในขณะที่อยู่ในสถานะหนักและความเสียหายจะ จากความสามารถของเขาจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ ulti คือสลับร่างโอ้มีสลับร่างด้วยไอ้ยะสลับร่างได้นะครับตัวนี้ นี่มันอัจฉริยะนี่ว่า นี่ครับมาคนดู ต่อเลยนะฮะ เมื่อเปิดใช้งานจะสลับร่างเป็น ดี พี เอส หรือจุดๆๆการหมุน ดี พี เอส นะครับผม ดี พี เอส F O R R M นะครับผมทุกๆการโจมตีจะติดจะติดสถานะเลือดเลือดไหลนะผม ทั้งการโจมตีหลักความสามารถของจุดๆๆจะถูกตามด้วยการโจมตีทันทีหลังจากใช้แต่ละครั้งการโจมตีต่อเนื่องจะใช้ความเสียหายนะ อืมนะครับผม เออ อ่ะโอเคไป ต่อไปนะครับ ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อยาวๆครับต่อยาวๆคลาสสิกยาวนะ ทุกครั้งที่ใช้ความสามารถในขณะที่อยู่ใน ดี พี เอส นะครับผม เอส โอ อาร์ เอ็ม นะฮะเราจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถทับซ้อนได้สูงสุดคือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ การโจมตีจะมีผลนะฮะ อะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็น นอกจากนี้ยัง buff unit เอ่อ นอกจากนี้ยัง buff unit เรานะ ทั้งหมดในในระยะด้วยนะผม ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แม่ถ้าห้าสามตัวนี้ใช่เลยนะ เออ อย่าคิดอย่างนั้นนะ อันนั้น อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นแปลงร่างนะ เออ แต่ถ้าห้าสามตัวเนี่ยใช่อยู่ นะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ นะผม ความเสียหายจากความสามารถและ cooldown การโจมตี เอช พี เอ นะครับผม ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff สนับสนุนแห่งนี้จะไม่สามารถซับซ้อนกับ buff อื่นๆได้ในขณะที่ buff กันอยู่ โอ้ ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวนี้ก็เป็น passive แบบแนว buff buff อะไรอย่างนี้ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผมไป let's go โอเคเขาดูเราตัดมาในเกมแล้วนะ มา มาดูกันเลย ตัวนี้จะเก่งเท่าพี่เซกพี่ไม่ใช่พี่เสือเราหรือเปล่านะครับผมมา นะครับผมเลือดมาอยู่ที่หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันนะครับผม damage ที่หนึ่งล้านหกหมื่นนะ cooldown ที่ สองจุดแปด และยี่สิบจุดแปดนะผมแล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม นะ อัพขั้นแรกนะผม อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ อ่า เปลี่ยนท่าด้วยนะผมไหน ขอดูหน่อย ขอดูท่าหน่อยดิ คืออะไรก็อยากเห็นเธออู้เฮ้ย มี skill นี่นะครับผม มีแล้ว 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 โอ้ อัพขั้นนี้ มีแล้ว มีแล้วนะผมขั้นนี้ครับเลือกกันเป็น เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ damage เป็น หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น cooldown ที่ หนึ่งจุดแปด และที่ สามจุดสอง แล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม เอาขั้นต่อไป สี่พัน มีท่าใหม่ด้วย แล้วก็ดูท่าหน่อย อ่า ท่า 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 ไหนท่าใหม่วะ ท่าใหม่ ท่าใหม่ เนี่ย damage พี่คราวมันหายเรื่อยๆเลยนะ ไม่สนใจแล้วนะครับผม ค่านี้ครับเลือกเป็นหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น damage เป็นหนึ่งล้านแปดแสน cooldown ที่ หนึ่งจุดแปด และที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม เอาเข้าต่อไป สี่พันห้าร้อย ค่านี้เลือกกลายเป็นหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นนะ damage เป็นสามล้านห้าแสนเก้าหมื่นครับ cooldown ที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ แล้วก็และที่ ห้าสิบสอง แล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม เอาเข้าต่อไป หกพัน ค่านี้เลือกกลายเป็นสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ damage เป็นสี่ สี่แสนสองหมื่นสองแสนสองหมื่นนะ cooldown เป็น หนึ่งจุดแปด และที่ ห้าสิบสองจุดสี่ แล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม เอาเข้าต่อไป แปดพัน สุดท้ายนะครับผม อ่า นี่เห็นไหมนะครับผม เอ่อ ขั้นนี้นะ เลือดพี่แกก็จะกลายเป็นสองล้านเจ็ดเจ็ดแสนเก้าหมื่นนะผม damage ที่ห้าล้านแปด damage ที่ห้าเอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ damage ห้าล้านสองแสนแปดหมื่น cooldown ที่ หนึ่งจุดแปด และที่ เจ็ดสองจุดแปด แล้วก็ speed ที่ สี่จุดสาม เอ๊ะ อ่ะ ขอดูวันนี้หน่อยหน่อยนะครับผม เป็นยังไงบ้างวะ อ่าขอดูขอดู อู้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 มา มาดูตัว buff กันนะครับผมโอ้นี่ครับน่าเป็นหนึ่งบรีเหรอ ก็ใช้ได้ก็โอเค อ่าเดี๋ยวลองกดสลับดูนะฮะ เป็นไงบ้าง โอ้นี่ครับเห็นไหม พี่คราวของเรา แล้วเป็นหนึ่งบรีเหรอเป็นอย่างงี้วะ คือ damage แบบมัน แปลกๆนะผมว่า นะไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวลองขายอุตะดูนะครับดูนี้ว่ามันจะ buff ไปเท่าไหร่นะ สอง บี นะครับผมนี่ค่อยๆค่อยๆ cooldown มันหนึ่งนาทีนะคนดู เออ cooldown หนึ่งนาทีนะครับผม ใช่ cooldown มันหนึ่งนาที อ่าเดี๋ยวผมขายเรื่อยๆ ไม่ไม่รีบไม่รีบขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆโอเค ขายเรื่อยๆไปเลย สาม บี นะครับ กดเข้าไป เป็นไงบ้างเนี่ยก็ตัวนี้ก็ให้ meta ใกล้ๆกับอันนี้อยู่นะ ตัวลอรุจิแต่ว่าลอรุจิเก่งกว่าเยอะเออลอรุจิเก่งกว่านะ แล้วก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะเออโอเคก็เดี๋ยวไปคลิปเลยแล้วกัน โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ